สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศ ที่น่าสนใจกันนะครับ บ้านเรากำลังพูดถึงเรื่องของ CIA โดยเฉพาะเรื่องราวของ เดวิด สเต็กฟรัตนะครับ ล่าสุดเนี่ยสำนักข่าวกรองกลางสหรัฐหรือว่า CIA ก็กลายเป็นเรื่องฉาวโฉ่ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อ มีการ รายงานข่าวเนี่ยนะครับ ว่ามีเอกสารลับสุดยอดที่มีการเผยแพร่ต่อสาธารณะ เมื่อวันที่ 16 เมษายน 2564 เนี่ยนะครับว่า มีความพยายาม ในการที่จะนำตัวราอูล คาสโตร ซึ่งเป็น ผู้นำของคิวบาเนี่ยนะฮะ จากกรุงปราก สาธารณรัฐเช็ก มายังฮาวาน่า แล้วก็จัดฉาก ให้เกิดอุบัติเหตุก็พูดง่ายๆเนี่ยนะฮะ พยายามที่จะลอบสังหารนั่นแหละ เอกสารลับสุดยอดที่เผยแพร่โดยสถาบันวิจัย National Security Archive ที่มีสำนักงานในกรุงวอชิงตัน ระบุว่านักบินโฮเซ ราอูล มาร์ติเนสซึ่งถูกเกณฑ์โดย CIA ได้ ร้องขอคำรับประกันจาก CIA ว่าพวกเขาต้องมอบการศึกษาระดับมหาวิทยาลัยแก่ลูกชาย2คนหากว่าตัวเขาเสียชีวิตระหว่างปฏิบัติภารกิจซึ่งทาง CIA ก็รับปากตามนั้น อย่างไรก็ตามเนี่ยหลังจากที่มาร์ติเนสออกเดินทางเพื่อมุ่งหน้าไปยังปรากสำนักงานใหญ่ของ CIA ในสหรัฐได้แจ้งไปยังสถานีฮาวาน่าให้ยกเลิกภารกิจดังกล่าว ว่าอย่าเพิ่งดำเนินการ เอกสารลับสุดยอดเนี่ย ก็ระบุเอาไว้ว่ายกเลิกภารกิจ ในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยนักบินได้ขาดการติดต่อและพอเขาเดินทางกลับไปยังคิวบามาร์ติเนสได้แจ้งกับผู้ควบคุมภารกิจว่าเขาไม่มีโอกาสตระเตรียมอุบัติเหตุอย่างที่เคยพูดคุยกันไว้ แผนการนี้เนี่ยถูกเปิดเผยออกมาในขณะที่ราอูล คาสโตรน้องชายวัย 89 ปีของฟิเดล คาสโตรผู้นำการปฏิวัติผู้ล่วงลับกำลังอำลาแวดวงการเมืองของคิวบาตามที่เคยสัญญาไว้เมื่อ 3 ปีก่อน ยืนยันต่อที่ประชุมพรรคคอมมิวนิสต์เมื่อวันศุกร์ที่ 16 เมษายน 2564 นะครับ ก่อนที่จะออกจากตำแหน่งเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ซึ่งเป็นตำแหน่งสูงสุดของคณะบริหารประเทศพร้อมถ่ายโอนอำนาจให้ผู้นำรุ่นต่อไป การอำลาตำแหน่งของราอูลจะเป็นการปิดฉากการครองอำนาจยาวนานในคิวบาเกือบ 6 ทศวรรษของตระกูลคาสโตรซึ่งเริ่มมาตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1959 โดยจะมีการส่งต่ออำนาจแก่นายมิเกล ดิอาส กาเนล วัย 60 ปีที่ดำรงตำแหน่งในฐานะประธานาธิบดีคิวบามาตั้งแต่ปี เอกสารเหล่านี้เตือนความทรงจำของเราเกี่ยวกับปฏิบัติการมืดและมุ่งร้ายในอดีตของสหรัฐต่อการปฏิบัติการ นะฮะ กับคนคิวบาและมีการปฏิวัติคิวบาเนี่ยนะครับ ปีเตอร์คอนบูล นักวิเคราะห์จาก National Security Archive เนี่ยบอกกับผู้สื่อข่าวต่างประเทศ ในขณะที่ยุคของคาสโตรใกล้สิ้นสุดลงอย่างเป็นทางการพวกผู้กำหนดนโยบายของสหรัฐจึงมีโอกาสทิ้งสัมภาระทางประวัติศาสตร์ไว้เบื้องหลังและมีส่วนร่วมกับอนาคตของคิวบายุคหลังคาสโตร ฟิเดลคาสโตรยืนหยัดเป็นปรปักษ์กับประธานาธิบดีของสหรัฐมาทั้งหมดเนี่ย11 คนคุณผู้ชมและก็รอดพ้นจากการปฏิบัติการลอบสังหารมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง นะครับก็บอกว่าราว 638 ครั้งตามบันทึกของ Guinness World Record ในนั้นรวมถึงความพยายามจากฝีมือของชาวคิวบาต่อต้านคาสโตรเนี่ย 1,400 คนในปีคริสตศักราช 1961 คนเหล่านี้ได้รับการฝึกฝนและสนับสนุนจาก ทางการเงินโดย CIA และยกพลขึ้นบกที่อ่าวหมูในความพยายามโค่นล้มระบอบคอมมิวนิสต์ นะครับนี่เป็น สื่อต่างประเทศเนี่ยก็รายงานข่าวนะครับว่า จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะราอูลคาสโตร เกือบจะถูกลอบสังหาร นะครับ ในปีที่บอกว่า ในปี 1960 นะครับ ของการปฏิวัติคิวบา นี่ฮะ เป็นเอกสารลับที่มีการถูกเผยแพร่กันออกมาล่าสุด ก็อย่างที่บอกนะ สหรัฐอเมริกา ทำทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง